แบบนี้แหละดีนะครับ
ขอบคุณส่วนบุญ
ตอนนี้เราก็พัก
เฮ็ดมันบ่ได้ยากนะ
พัก จะไปส่ง ไปส่ง
พี่น้อง มาด้วยทำบุญด้วยกัน ทำบุญร่วมทาน ตักบาตรร่วมขัน ปลูกต้นบุญร่วมต้นถวายกองบุญกองกุศลด้วยกัน แม่สมใจ ประกาศแก้วพร้อม
มิวมิวทำให้หน่อยมิว
ลูกหลาน 100 บาท
ทำให้หน่อยลูกไม่เข้าเหมือนเดิม
นางวิภาวันอดุล
ธิดานามคุณพร
นางสาวเกษรี
พร้อมครอบครัวเป็น
ติโมลาพร้อมครอบครัว 100 บาท
เจ้าภาพโมเด
แม่จันดาสีเกลือ
จากสกลนคร 100 บาทอนุโมทนาบุญ
จากอุดรธานีพร้อมลูกหลาน
ขอบคุณคุณบุญกุศลทางการกุศลพัน
100 บาทอนุโมทนาเด้อพี่น้องคุณสุกัญญากาลิ
ฤทัย ภูศรีหะพร้อมครอบครัวจากสกลนคร 500
พร้อมลูกหลานจากยโสธร ข้างหลังรวมปัจจัยกัน
ตกลงพระ 100
ตอนนี้
มาเลย
บาท
พักรอก่อน
คนนั้นเช็คยอดและส่งตัวแทนมาหนึ่งท่านเพื่อมาบอกผมว่าคณะนี้มาจากบ้านอะไรทำบุญเท่าไหร่ผมไม่ได้ประกาศ
ขอบคุณส่วนบุญกุศลกับคุณ หญิง ศรีสัมภาษณ์พร้อมครอบครัวจากพลพิสัยหนองคาย 500 เช่นกันเจ้าภาพ
มันจะเร็วคุณแม่
200 บาท
สวัสดีค่ะ
มันจะเร็วครับปัจจัยไปหยอดตู้บริจาคเด้อ
คุณ ขอบคุณส่วนบุญกุศลกับคุณธวัชชัยนาม
ปัจจัยหยอดตู้บริจาคเลยคุณพ่อส่งในกระดาษเอกสารมา
ครอบครัวคุณชัยจากจันทบุรี
นะครับ
100 ขอบคุณ
กินไปเลยค่ะ
ครอบครัวแม่ซูน
กุศลส่วนบุญกับคุณ
ไปรอได้ไปอยากตามใจได้สบายเพราะว่าเราไหว้พระเราถวายหมดแล้ว
สปปลาว 100 บาทอนุโมทนาด้วยแม่ซูนเด้อ
อนุโมทนาบุญ ส่งพระปู 100 บาทขอบคุณ
เราค่อยมาเจอกันที่รถที่อะไรก็ได้
แม่อำนวยสุขตะวัน 100 บาท
ส่วนบุญส่วนกุศล กับคุณชัยยงนามคุณ
คณะ
สุรพันธ์พร้อมครอบครัวขอบคุณ
บ้านโนนหอมตำบลข้าวปุ้น
สมพรสุรพันธ์คุณจากคุณจาก
อำเภอกุดข้าวปุ้น อุบลราชธานีอีก
คุณจินารายกาฬสินธุ์ 100 บาทอนุโมทนาขอบคุณส่วนกุศล
1,000 บาท คณะ แสวงการเราเหลือน้อย
กับคุณแม่ดวงใจจันทจักรพร้อมครอบครัวจาก
สงสาร มีเนนำฉะนั้นถ้าเรา
ไป
100 บาทอนุโมทนาบุญ
ไม่มีธุระรีบไปไหนออกมา
ไปหา
ขอบคุณส่วน
ก่อนประชาซอยลูกเนน
ของกิน
อยู่ที่
แต่เลิก
กำลังหิวอยู่ค่ะ
อีโตนเพิ่น
บ้านพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าร่วมกัน
คนเก่งบุญมีพันคน
จากอำเภอนาย
คนเก่งกว่าบุญมีแค่5 คนคิดก็เอานะครับมือหนึ่ง
อุบลราชธานีพร้อมครอบครัว 100บาทนางสาวชุติมา
คนมันเยอะสัญญาณไม่
จะรอด ครับ
นามคุณ
มี
ฉะนั้นคนทำบุญพันคนแต่ว่าเจ้าหน้าที่ลูกเนรไม่ได้
บุญนาค พร้อมครอบครัวบริจาคเป็นเจ้าภาพร่วมกัน 100 บาท
พระพนมเป็นสมบัติของเราชาวพุทธทุกคน
100 บาท ขอบคุณ
ที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมด้วยช่วยกันสร้างหลวงพ่อพระเนรในวัดเพียงเป็นผู้นำพา
เป็นเจ้าภาพ พร้อมครอบครัวจากนครบาล
ร่วมกันประสานวัดพระธาตุพนมคือแหล่งรวมจิตผลิตกุศลวัดพระธาตุพนมคือแหล่งศึกษาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนฉะนั้น
ขอบคุณส่วนเป็นเจ้าภาพร่วมกันและขอบคุณแม่ นางนามคุณเปรมศักดิ์พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพ 100 บาทวัดจังหวัด ขอบคุณขอบคุณ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันมานั่งพัฒนาอย่าคิดว่าเป็นหน้าที่ของพระเนรในวัด
ส่วนกุศลกับคุณ กรนามคุณดวงดีพร้อมครอบครัวบริจาคเป็นเจ้าภาพร่วมกันจากร้อยเอ็ด 100 บาท
นะครับ ที่โตนพระเนรนำนะครับเด็กน้อย
คุณสุภการ
บวชเรียนเขียนอ่านฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ
นามคุณพมนตรีพร้อมครอบครัวกับนางสาว
ไม่มันบ่มีก็
จันด้วงพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพบริจาคเป็นร้อยเอ็ด
เงินมันลงตู้มาแล้วครับเอาตามศรัทธาเด้อ เอาตามศรัทธาเฮาเฮ็ดเท่าไหร่ก็ได้
100 บาทขอบคุณจาก อุบลราชธานีก็
นะครับมีน้อยเฮ็ดน้อยมีหลายเฮ็ดหลายจะไปซีเรียสตามเงินเพิ่นแล้วก็เด้อ
ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับคุณพ่อศรีสมุทร
เอา 100ก็ได้
นามคุณ พร้อมครอบครัวขอบคุณแม่ลำไยพลมนตรี
ตามเงินที่มี นะครับแบ่งไปซื้อมันเผาเนี่ยแบ่งไปซื้อมาปลูกให้หลานน้อยเนี่ยแล้วเฮ็ดบุญก็น้อยนะครับออกไปลูกหลานได้กินไอติมอะไรเงี้ยอะไรฉะนั้น
200 บาท คุณชัยยะนามคุณชัยชิตผู้พงพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพร่วมกัน 100 บาท คุณแม่พร
ทำบุญกับโอปราชต้องมีความสุขทำบุญแล้วทุกข์อย่าไปหาทำ
มนตรีพร้อมครอบครัวบริจาคเป็นเจ้าภาพร่วมกัน 100 บาทอนุโมทนาบุญขอบคุณ
นะครับอย่าเดือดร้อนกระเป๋าสตางค์ตัวเองบุญเราก็ต้องได้
ของคุณแม่ปิ่นแก้ว
ไส้เราก็ต้องตึงไม่มีใครกินบุญแล้ววิ่งไปทั้งชาติฉะนั้น
การเนตรพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ 100 บาทคุณ
แบ่งกินแบ่งใช้
นางสาวดวงเทวันบุญนอกพร้อมครอบครัวบริจาค 100 บาทเป็นร่วมเจ้าภาพก็ทำด้วยกัน
รู้จักกินรู้จักให้รู้จักใช้การหล่อเลี้ยงร่างกายแต่ว่าการถวายกองบุญตรงนี้มันคืออาหารเลี้ยงใจเรา
อนุโมทนาบุญขอบคุณกับคุณ เศรษฐี
ฉะนั้นเอาตามศรัทธา
นามคุณ สุร
เอาละกองบุญอยู่ใส่ละคณะกรรมการแม่มาเอาละ
ก็มาครับประกาศจาก
พี่น้อง
คนหายนางสมบูรณ์ พิสารและนางสมบูรณ์พิสารจากบ้านโนนสมบูรณ์
คณะวัตถุทำบุญด้วยก็ยังบ่เห็น
ให้มาพบ หมาหมู่อยู่ที่รถเด้อ
ขออนุโมทนาเด้อคณะพี่น้องจากโพนสวรรค์บ้านจาน
นางสมบูรณ์ พุทธิ สาร ให้ไปพบเพื่อนอยู่ที่รถนะครับจากบ้านโนนสมบูรณ์นางสม
โดยคณะคุณเจนิพา หน้า เอาขอบคุณครับอนุโมทนา
จากบ้าน โนนสมบูรณ์คุณสมบูรณ์พุทธิสาร
เป็นสูง ทรัพย์เพื่อน
ให้ไปพบเพื่อนอยู่ที่รถ
จากนครพนม
เพื่อนอยู่ที่รถ
อบต บุษบาศรีชัยมงคล
ท่าน
100 บาท
ขออนุโมทนาขอบคุณทุกคนที่เดินทางร่วมเป็นบุญกุศลร่วมกันคุณสมบัติเทมา
ของคุณปีพัฒน์ ชัยมงคล 500 บาทแจกของบุญ เลย
น้อง
เอาส่งตัวแทนมา
จากบ้านหนองโพ
ที่เหลือ
100
รับของบุญลำดับต่อไปเอาดอก
100 บาท ผู้เทพาตามผู้ว่าจะมีการ100
ทอง
บาทร่วมทำบุญเป็นบุญกุศลร่วมกันไว้